สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์กรมหาชนหรือ DGA โชว์ศักยภาพราชการไทยยุคใหม่ภายใต้แนวคิด Digital Government in Metaverse ผนึกกำลังร่วมกับพันธมิตรภาครัฐและเอกชนกว่า 25 หน่วยงาน ในงานสัมมนาแห่งปี Digital Government Summit 2022 ที่รวมบริการดิจิทัลภาครัฐแบบครบวงจรมาให้ประชาชนได้สัมผัส ได้พบกับประสบการณ์จริงที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น สะดวกขึ้น พร้อมอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะนำภาครัฐไปสู่รัฐบาลดิจิทัล โดยภายในงานมีพิธีเปิดสถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล และพิธีมอบรางวัลต้นแบบท้องถิ่นดิจิทัล รวมถึงการมอบรางวัลประกวดการใช้ประโยชน์จากข้อมูลภาครัฐ ในการวิเคราะห์เชิงลึก ในโครงการ Digi Data Camp ค่ายสานฝันปั้นอัศวินข้อมูลภาครัฐประจำปี 2565 โดยได้มีพิธีเปิดไปเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2565 ณ ลานแฟชั่นฮอลล์ ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
ครับการจัดงานในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนนะครับที่ สนใจในโลกยุคใหม่นะครับก็คือโลกยุคดิจิทัลที่รัฐบาลนั้นโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นพยายามที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของการทำงานของภาครัฐเนี่ยให้เป็นงานในระบบดิจิทัลแบบสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบันที่ จะทำให้ พลเมืองของชาติเราเนี่ยอยู่ในขีดของการแข่งขันที่ มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นนะครับจากการที่ทำให้รัฐบาลของเราเป็นรัฐบาลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบครับ คือ ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมีหลายหลายยุคนะครับโลกยุคเมตาเวิร์สเนี่ยเป็นโลกยุคที่ค่อนข้างที่จะใหม่จริงๆนะครับที่จะมีหลายส่วนที่จะทำให้ เกิดการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีหรือในเรื่องของประโยชน์ที่จะได้นำมาใช้ในการพัฒนาและต่อยอดมาสู่ของการเป็นรัฐบาลดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบด้วยครับ โอ้เรามีบูธมากมายเลยครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ได้ปรากฏขึ้นในช่วงที่รัฐบาลดิจิทัลได้ประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับในระบบนะครับที่สำคัญที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือ การที่เรามีหน่วยงานที่ได้ ผลิตผลงานในส่วนของการเป็นรัฐบาลดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น ของกรมการปกครองนะครับในเรื่องของการทำบัตรประชาชน ในเรื่องของ การ กรมตำรวจนะครับที่มีการ จัดให้มีการแจ้งความร้องทุกข์ทางออนไลน์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากที่พี่น้องประชาชนเข้าถึงการแจ้งความร้องทุกข์แบบออนไลน์นะครับแล้วก็ทำให้เราได้มีสถิติต่างๆในเรื่องของตัวเลขของคดีความที่เกิดขึ้นเพื่อนำมาสู่ การทำงานเชิงนโยบายนะครับในเรื่องของที่ประชาชนเข้าถึงหรือโดนเจอกันเยอะๆและเป็นปัญหาก็คือในเรื่องของใบสั่งอย่างนี้เป็นต้นซึ่งต้องถือว่าเป็นการที่เรามีใบสั่งทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำให้พี่น้องประชาชนสะดวกขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับมีอีกหลายส่วนที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยงในเรื่องของการเสียภาษีก็ดีในการชำระ ค่าบริการต่างๆก็ดีผ่านระบบออนไลน์นะครับในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้สะดวกรวดเร็วนะครับรวมถึง สิ่งที่เป็นการเรียนรู้นะครับซึ่งทาง DGA เองนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเรียนรู้ในเรื่องของดิจิทัลได้นะครับผ่าน แอปของ ทาง DGA นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่ามีประโยชน์อย่างสูงนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่พี่น้องข้าราชการเท่านั้นที่สามารถเรียนดิจิทัลกับ DGA ได้นะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยเช่นกันครับ
ครับสำหรับเทคโนโลยีที่ตอนนี้รัฐบาลดิจิทัลนำมาใช้นะครับ ก็นอกจากที่ปกติเราใช้ระบบคลาวด์ในระบบของ mobile application แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีเรื่องของ Digital ID นะครับ ซึ่งนำโดยทางกรมการปกครองที่เอาตัวระบบ D.DOPA เข้ามาใช้นะครับ จะทำให้การพิสูจน์ยืนยันตัวตนของประชาชนทางออนไลน์ เพื่อจะได้เข้ามาใช้บริการภาครัฐเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ ในระบบของการชำระเงินนะครับ ที่เราสามารถทำทางออนไลน์ได้แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ที่ทาง DGA ทำขึ้นเนี่ยก็เป็นการรวบรวมบริการของภาครัฐทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ที่จุดเดียว ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเข้าจากหลาย ๆ ที่นะครับ ที่จะ ตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิสวัสดิการอะไรได้บ้างที่ได้รับจากภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันสังคมนะครับ เรื่องของประกันสุขภาพ เรื่องของเครดิตบูโร เรื่องอะไรต่าง ๆ เนี่ยก็สามารถเข้าถึงจากที่เดียวได้ ก็คิดว่าการที่เรามีระบบแอปพลิเคชันกลางนะครับ ที่ตอบสนองความต้องการต่างๆของประชาชนในแอปเดียวเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้มากเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ